ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่อีกเช่นเคย Go to see Channel X2 นะครับผมโดยวันนี้เราจะมาทำ skill กันนะครับผมโดย skill ที่เราจะทำคือ skill ง่ายๆเลย skill Fireball นะครับผมซึ่งเป็น skill แบบเริ่มต้นเลยสำหรับคนที่อยากจะทำมันก็จะได้มาประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลย โดย พวกสคริปต์อะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โฟลเดอร์เอาไว้โหลดตัว model ใน Roblox นะครับผมเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อว่า Tool Fireball อะไรแบบนี้ไว้ให้นะครับผม โดยอย่างแรกเลยที่เราจะต้องไปดาวน์โหลดมันจะมีอยู่2อย่างนั่นก็คือไอ tool ตรงนี้ Starter Pack นะครับผมแล้วก็ ไอน่าจะตัวนี้ Fireball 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 ใช่ใช่ตัวนี้เลยนะครับผมไปโหลดตัวนี้กับตัวนี้มานะไอตรงนี้แล้วก็ตอนแรกมันจะอยู่ใน Workspace ใช่ไหมไอตอนตัวนี้ก็ลากเข้ามาใส่ใน Starter Pack แล้วก็ Fireball ลากมาใน Replicate Storage อะไรสักอย่างนี่ลากเข้ามา ไปเดี๋ยวเราจะไปเรียบเรียงกันดูนะว่าเอ้ยมันทำการทำหลักการทำงานมันเป็นยังไงนะไป ปุ๊บ ก็โดยหลักการทำงานมันนะครับผมอย่างแรกเลยพอเราสร้าง model อะไรเสร็จใช่ไหมสมมุติผมสร้างไอ้ model นี้เพื่อให้มันเป็นเหมือนลูกบอลที่ยิงออกไปเหมือนเมื่อกี้ครับผมยิงออกไปเหมือนเมื่อกี้ปุ๊บ จากนั้นเราก็ลากมันเข้ามาใน Replicate Storage เพื่อจะให้มัน เป็นเหมือนจะไงดีอะมันเป็นเหมือนตัวเก็บ ข้อมูลอะไรสักอย่างผมก็ไม่ พูดไม่ถูกเหมือนกันเหมือนเป็นการเชื่อมโยงอะถ้าเราเรียบเรียงจากตรรกะในของการเขียนสคริปต์ใช่ไหมถ้าตามความที่ผมเข้าใจใช่ไหมโดยไอ tool ไอ Fireball ตรงนี้มันเป็นเหมือนตัวหลักเป็นเหมือนตัวควบคุม แล้วก็เป็นตัวควบคุมใช่ไหมเหมือนเป็นแบบเหมือน UI ไว้กดอะไรแบบนี้ต่อไป Fireball ตรงนี้เหมือนเป็นเหมือน กับรีโมทคอนโทรลแบบ เดินหน้าถอยหลังอะไรแบบนี้เพื่อกดเพื่อให้มันแสดงจากนั้นมันก็จะ ส่งคำสั่งไปเฮ้ยพอเรากด ตัว Z แล้วมันก็ต้องแสดง สคริปต์นี้ขึ้นมาโดยมันก็ต้องแสดงสคริปต์นี้ใช่ไหมส่วนสคริปต์นี้มันก็จะต้องไปเชื่อมโยงกับ Replicate Storage เพื่อจะให้ยิงลูกบอลออกมาเข้าใจไหม แต่ว่ามันจะไม่สามารถเกิดได้ถ้ามันขาดไอเนี้ยไอ remote event อะไรสักอย่างเนี่ยครับผม remote event อะไรประมาณนั้นนะครับผมมันก็ต้องเป็นเหมือนตัวกระแสไฟฟ้าในการเชื่อมทำให้2อันนี้มันทำงานได้นะครับผม อย่างแรกเลยไป local script ก่อนมีอะไรบ้าง local script ก็ ใช่ไหมถูกอันเลยถูกกันแล้ว อันนี้เป็นเหมือนถ้าเราใส่แอนิเมชันไว้มันก็จะแสดงแอนิเมชันตอนที่เราปล่อยลูกไฟออกไปนะครับผมแต่ผมไม่ได้ทำแอนิเมชันไว้อันนี้คืออันเก่านะครับผม ต่อไปเลยอันนี้คือระบบการสั่นของหน้าจอเมื่อเราใช้ skill นะเมื่อกี้ไม่มีการสั่นใช่ไหมตอนเริ่มคลิปเดี๋ยวเราลองปรับกันดูปึ๊บ ยิ่งปรับเยอะก็แบบสั่นแบบโอ้โหเว้ย อ่ะลองปรับดู ปรับประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้โอเคประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปเริ่มส่วนไอ้ตรงนี้นี่มันไม่แน่ใจเหมือนกัน cooldown อ่ะประมาณเชิงแบบเหมือน cooldown นะครับผมอันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับและที่สำคัญเลย if input key code z and ไอ้นี้ debounce อะไรสักอย่างตรงนี้ครับผมนี่แหละตัวสำคัญในการเมื่อเรากดมันก็จะทำการ run ให้แบบยิงลูกไฟออกไปนะครับผมอันนี้ก็ local script มีประมาณนี้นะครับต่อไป skill เลย skill เนี่ยในสคริปต์ของ skill คือถ้าคำสั่งคือเหมือนมัน run ใน replicate storage แล้วก็ไป run ที่ โฟลเดอร์ไฟแล้วก็จากนั้นมันก็จะ run ที่ เอายังไงดีผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าเพิ่งแบบทำได้แบบ 2-3 วันแล้วผมก็เอ้ยมันน่าจะได้มันน่าจะ work แล้วก็เลยมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมอย่างแรกเลยพอมัน run จาก replicate storage เสร็จมันก็จะเนี่ยครับผมมันก็จะ run ตามนี้เลย อันนี้เราจะทำให้มันยิงลูกไฟออกไปก่อนนะอันนี้ยังไม่เกี่ยวกับเอฟเฟกต์อันนี้คือลูกไฟออกไปก่อนเราก็ให้มัน run จากไอ้นี้ replicate storage ไปที่โฟลเดอร์ไฟจากนั้นโฟลเดอร์ไฟเสร็จก็ โฟลเดอร์ fireball ต่อเพราะว่าโฟลเดอร์ fireball เนี่ยเก็บไอ ตัวลูกไฟไว้อยู่นะครับผมตัวลูกไฟตัวหลักไว้อยู่ก็มาเชื่อมตรงนี้ตรงนี้1 2 3 4ประมาณนี้นะครับผมจากนั้นเราก็ไปที่ hit effect กัน hit effect นี่คือเหมือนพอเรายิงวัตถุออกไปแล้วมันไปโดนพวก NPC พวก player มันก็จะทำ เหมือนทำแบบเอฟเฟกต์อะเอฟเฟกต์แบบมีไฟลุกอะไรประมาณนั้นนะครับผมนี่ก็เหมือนกันเลยมันเรียงจาก duplicate storage ไฟ fireball แล้วก็มา hit effect นะครับผมเอาประมาณนี้จากนั้นไอ้นี้นะครับผมถ้าจะปรับ damage นะครับผมก็มาปรับที่ text damage ตรงนี้ได้นะ จาก 25 ก็อาจจะปรับเป็น 100 200 อันนี้ก็แล้วแต่ จากนั้นเรามาดูกันตรงนี้มาดูกันตรงนี้ สำหรับท่านใดที่ต้องการแบบทำให้แบบลูกบอลไฟพอเราปล่อยแล้วไม่ใช่อยู่ที่หน้าอกให้มันอยู่บนเหนือหัวอะไรประมาณนั้นนะครับผมเรามาปรับกันได้นะครับผมประมาณตรงไหนแล้วว่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อันนี้คือความสูงอันนี้คือความไกลนะถ้าจำไม่ผิดถ้ายิ่งปรับเยอะมันก็จะอยู่ด้านหลังอะไปอยู่ด้านหลังถัดด้านหลังเลยอันนี้นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราลองปรับอันนี้ปรับสัก5ดูเมื่อกี้มันอยู่ระดับอกใช่ไหมเราลองปรับดูแล้วเมื่อกี้เราได้ปรับการสั่นของกล้องไว้ด้วยนะใช่ไหมน่าจะมันนั่นแหละ ได้ปรับการสั่นกันด้วยนะพอเราใช้ skill มันก็จะสั่น ไปแล้วเราไปลองดูกัน จากผมพยายามฝึกเขียนอยู่นะตอนนี้ฝึกเขียนถ้าผมเขียนได้ก็จะแบบหล่อเท่นี่สั่นแล้วบุ้ม น่าจะผิดพลาดเล็กน้อย ผิดพลาดเล็กน้อยมันไม่ใช่อยู่เหนือหัวดิเดี๋ยวหาสคริปต์ใหม่นิดนึง สคริปต์ใหม่อันนี้ไม่ใช่แสดงว่ามันอยู่อันนี้เปล่า อันนี้แน่เลย อันนี้แน่เลย ไม่รู้ว่าลองปรับกันดูนะ ลองปรับกันได้นะผม ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญสคริปต์ขนาดนั้นนะ ผมก็ต้องไปนั่งแบบศึกษานั่งแกะสคริปต์เองเลย โอ้โห มันทำยังไงวะ ประมาณนั้น ไป เดี๋ยวเราลองดูว่ามันใช่หรือเปล่านะว่าทำให้มันสูงหน่อยว่าถ้าไม่ใช่ก็ see you again bye bye เลย <laughs> กดไปเลย โอเคได้แล้วนะครับผม เมื่อกี้มันอยู่ระดับตรงนี้ใช่ไหม ตอนนี้มันเลื่อนไปตรงนี้แล้ว เห็นไหม ปุ่ม เป็นไงมันออกทางหัวแล้ว เมื่อกี้มันออกจากทางอก โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับลูกบอลไฟแล้วก็ลูกบอลไฟอันนึงผมนั่งแกะสคริปต์ไปอยู่นะ พยายามแบบฝึกอยู่ฝึกอยู่ฝึกแกะอยู่เพราะมันแกะว่าเอ้ยมันทำยังไงดีวะ แบบเอฟเฟกต์ขยายออกอะปุ่ม ประมาณนี้นะครับผมไป เดี๋ยวสักตัวก่อนแบบใกล้ๆ ประมาณนี้นะผมแบบลูกบอลไฟขยายออกอะประมาณนี้ประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้หากท่านผู้ชมท่านใดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมกันด้วยนะ ซึ่งพวกคลิปแบบนี้ผมอาจจะแบบพูดอาจจะเข้าใจยากนิดนึงก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม ส่วนคอมเมนต์ที่ขอไว้ด้านคลิปก่อนๆเดี๋ยวผมจะทยอยทำมาให้นะ เช่นเรือของมีฮอกแล้วก็สอนเบื้องต้นอันนี้ ผมจะทำให้นะครับ ไปตอนคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปหน้านี้จะสอนทำ model หรือจะสอนทำสคริปต์ก็รอติดตามชมกันได้นะผม บ๊ายบาย